อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเมื่อกี้อะไรแหวะ
น่า
มา <laughs> พอพอพอคุณที่บอกมาสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft Murder นะครับกับผมเต้ครับ
ผมฮิปโปเองครับ
ครับผมนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมน่าจะอยู่กับผมไปอีกนานนะคุณที่โบอ่ะเราคุณที่โบเราไปเล่นกันดีกว่าอุ้ยจริงเปล่าอุ้ยคุณที่โบเป็นไรอ่ะ
อ่า อุ้ยคุณเต้ผมเป็นอันเนี้ยผมเป็นเฮ้ยผมนึกมุกไม่ออกแล้ว
<laughs>
เชอร์ทีฟก็ได้
งั้น ฮะเป็นไรนะเป็นไรนะ
ไปดู เชอร์ทีฟเชอร์ทีฟเชอร์ทีฟ
อ๋ออ๋อแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณที่โบดูนี่ อุ้ย
อ่าสวยโดนละเจอโดนละโดนละโดนละ
เปิดมาเกมแรกเป็นเลยเกินไปหรือเปล่าคุณนิโปเกินไปหรือเปล่าคือผมกะไปแล้วแหละจริงๆเมื่อกี้แต่ไม่คิดอะไม่คิดว่าเปิดมาคุณนิโปจะกล้าผมเลยหลังคุณนิโปข้างหลังเขาในเราไปเก็บธนูอะ อ้าวอ้าว
ก็
อ้าว
อ้าวจบแล้ว
<laughs> จบแล้ว <laughs> คุณนิโปดันต่อไป
ไม่หรอ murder จังเลยนะเกมนะ
มารอบนี้ก็เป็นรอบนี้ก็เป็นแล้วโอ้
อินโนอีกแล้ว
ไม่เป็นสักทีอะ
พุท
นั่น นี่ยังฆาตกรยังไม่ได้ดาบเลยเนี่ยคุณนิโป
เออ
ฮะอย่าบอกนะคุณนิโปตาย
ใช่
เอ้า จบแล้วคุณนิโปตายเฉย
ผมกำลังเดินเล่นอยู่นะที่ผมไปเจอไอ้ตรง อันนั้นอะไอ้ตรงเอ็นเอ็นพาทอนอะทีนี้ผมก็แบบว่าจะเดินแบบเดินรอบๆเอ็นพาทอนเล่น
อ้าว
ลื่น เฮ้ยคุณเต้ไม่ไหวใช่อ่าใช่จริงด้วย
<laughs>
เฮ้ยแล้วแล้วตอนนี้ผมผมผมตายไปแล้วอ่ะจบละ
ว้า จริงจบจริงผมกะจะกะจะเนียนหน่อยแต่คุณที่โฟดันไม่ได้ไม่ไม่อยู่
เดี๋ยวเจอ เจอผมตายหนีไปแล้ว
ว้า แม่จับดาบมันมันอย่างนี้นี่เองเก็บทองเก็บทองเก็บทอง คนเดียวคนเดียวผมคนเดียว เฮ้ย เฮ้ยเขาจะไปเห็นศพไหม อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งไล่อย่าวิ่งไล่อย่าวิ่งไล่ <laughs> คุณนิโปเขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะอ้าวคุณนิโปหาย
อยู่เขาอยู่อยู่อยู่
เขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะคุณนิโป
ไม่ไม่รู้กันแฮะ
เอ้า
ไม่รู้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 
ตายแล้วเอา คุณนิโปมีไก่อุ้ย ทำไมเขาถึงรู้ผมเป็น
เพราะว่าผมเพราะผมพิมพ์บอก
จบแล้วคุณนิโป
นะอยากเล่นอยากเล่น
เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วคุณนิโปเขารู้ผมเป็นอ่ะ ถามจริงคุณนิโปอยู่ตรงกลางนี่ทรมานนั่นแหละ
หึ อะไรก็เตะ
อุ้ยผมจะดับไม่โดน อ่ะเดี๋ยวทีตาย ชิวขึ้นละ อ่ะคุณนิโปอีกสองคนอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย
เอาละจุกจุกจุกเอาแล้วจุก
<laughs> เขาใจเย็นเกินนะ คราวนี้ผมเป็นละคงนับไปอีกสิบเกมผมถึงได้เป็นอีกทีแต่ตอนนี้คนที่จะเป็นต่อไปได้ก็คือ
ใช่ เฮ้ยเป็นไปผมเป็นไปตอนตาแรกนะ
ถ้าผมเป็นดีทีผมจะยิงผมยิงคุณนิโปทันทีแหละ
เฮ้ยใจร้ายอ่ะ
จะได้ไม่เป็น คุณนิโปบอกใจร้ายไปแล้วคุณนิ
อินโนครับอินโนผมผมเป็นคนอินโน อินโนจริง
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า เชื่อได้เลยนะ
ๆจะได้ใช่ได้ ผมอินโนร้อยเลย
<laughs> อินโนร้อยเมอร์เดอร์ล้าน
ได้อินโนร้อยเฮ้ยรู้ด้วยเอาไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> รู้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยผมปาดคนเยอะมากตอนนี้
คุณนี่ คุณนิโปอยู่ไหนเนี่ย
ผมปาดคนได้เยอะมากเลยอะเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยจริง
เฮ้ยเฮ้ยผมปาดได้แล้วผมมีนะเฮ้ยผมเจอเต้แล้วเมื่อกี้ ตัวเนี่ย
ฮะคุณเจอคุณเจอผมได้ไงเนี่ย วัด
อยู่ชั้นอยู่ชั้นชั้นสองใช่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ คุณนิโปเวอร์มาก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมผมผมมีตาเต้แล้วนะ
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดยอดมากเลยคุณนิโปคุณนิโปสุดยอดมากแต่ผมหาคุณนิโปไม่เจอ อ้า ผมผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมรอดเฉยเลยอ่ะรอดได้ยังไงคุณนิโปอ่าคนที่
คุณ คุณเต้รอดได้เหรอ
อ่าไอคนที่ชื่อกัฟอ่ะใช่กัฟกัฟเอ้า
ไอ้คนนี้ว่าไอ้กัฟสองอ๋อใช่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 
คุณนิโปรู้ได้ไง
เอ้าผมผมผมก็เจอเขาแล้วผมเจอเขาตอนเริ่มเกมแหละผมนั่งมองเขาอยู่
เอ้า
แล้วคือแล้วคือผมผมผมเจอเขาแล้วตอนเนี้ยผมเจอแบบแบบตัวเป็นๆด้วย
เอ้า คุณนิโปสู้ๆนะเรียบร้อย
ยิงไม่ทันจบแล้วผมตายแล้ว
เอ้าคุณนิโปรู้คุณนิโปไม่บอกผมเมื่อกี้ เมื่อกี้คุณนิโปปล่อยปล่อยเงียบไว้เลยอ่ะ แย่
<laughs> เพื่อคนเต้จะโดนนี่
โอ้โหผมก็เกือบโดนอ่ะดีเขามองไม่เห็นผมผมก็เลยออกมาทันคุณนิโปเนี่ยช็อตพระเอกมาอีกแล้วช็อตพระเอกมาหาผมแล้ว
ผมมาจับตาจากโต๊ะผมจับตาดูคุณเต้อยู่
คุณนิโปอยู่เขาอยู่ไหนอ่ะ
นะ
โอ้โดนแย่งทองหมดเลย
คุณเต้กับยิงยิงโรใส่ใส่เขาเลยตอนเนี้ย
ผมหาไม่ยังหาทองเอ้ยคุณนิโป เขาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปเป็นพระเอกเองปุ๊บปุ๊บ
เนี่ย
อุ้ยตกใจหมดเลย ฉันอ้าว
คุณเต้หลังหลังหลังอ้าว จบละ
จบจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดแรงไหนเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ปั๊บ เขียวอีเลย
เดี๋ยวเส้นเหมือนเดิมอะ เออ อยากเป็นเมอร์เดอร์
จริงหรือเปล่าคุณนิโปจริงหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยพอเต้ผมเจอสกินนี้ด้วยเขี้ยวกุด
ไหน
อุ้ยใช้ดูได้ด้วยอะเท่อะ
ไหนตื้อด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 ื้อ เราคุณนิโปจะสีเขี้ยวกุดหรอกเหรอ
ฮะใช่ใช่ทำไมอะ
เหรอ อ๋อแต่เขี้ยวกุดก็ตายเลยใช่ไหม
ทำไม
ตื้อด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 ื้อ
อุ้ยไม่หมดเลย
เขี้ยวกุดผู้เสียสละ นายทำดีแล้วเขี้ยวกุด
เขาคือเขาว่ากดอีเหมือนผมดูคือแล้วคือผมก็ย่อใส่เขาอะ ฮะ
ปั๊บ ใช่นี่แหละตัวนี้เลยคุณนิโป
อุ้ย อุ้ยผมเกือบอินเหลือคนเดียวแย่จัง
อุ้ยคุณโปอุ้ย
อุ้ย
วัดใจเปล่าวัดใจเปล่า
ได้ได้ได้ผมอ่ะพูดนี้คุณคุณคุณเต้ไปแล้วบอกเต้แบบ
มา ไม่
ชิวๆแล้วไม่ชอบ
ไม่ไม่ใช่ ทำไมคุณโปมองผมอย่างนั้นน่ะ
ได้ได้
เนี่ยดูดู เห็นปะตายปะ
อุ้ย
นี่บอกแล้วผมไม่ได้เป็น
ผมตายเลยอ่ะดูละ ย่า
นอโคตรเท่เลย
รู้ละผมไปหลบอยู่นี่ก่อน
ไปไหนอะ ฮะ ยังไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นะ
อุ้ยโคตรเนียนโคตรเนียน
อ่ะ อ้าวอ้าวคุณเต้
คุณนี่โปเนียนยังอ่ะ
อ้าว
ซ่อนเนียนเหมือนกันนั่นน่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอ๊ะ โห วัดใจซะด้วย <laughs> วัดวัดใจจริงด้วยอุ้ย ผมก็เชื่อแล้วเฮ้ยคุณคุณคุณเต้เอา
อุ้ยผมลืมถือเด้อ
<laughs> โดนเลย ผมผมคือผมเชื่อคุณคุณคุณเต้ไปแล้วแน่เลย
จบแล้ว เอาละครับทุกคนครับสำหรับมินิเกม Murder part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนชอบก็กดไลค์กันด้วยนะขอห้าไลค์เพื่อมีคลิปหน้าต่อๆไปสำหรับวันนี้พวกผมก็บ๊ายบายครับทุกคนไปครับ
ไปครับ
ไปครับ
นะ